The Cool เนี่ยเป็นผู้ผลิต เครื่องทำความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แช่แช่เย็นแช่แข็งตู้ที่ใช้ในอุตสาหกรรม อาหารแช่แข็งไอศกรีม หรือ แม้กระทั่งอุปกรณ์ด้านทำความเย็นในห้องนะครับแล้วก็ห้องเย็นขนาดใหญ่ The Cool Service เนี่ยเกิดมาจากการที่เราผลิตสินค้า แล้วเราก็ต้องให้การบริการลูกค้าครับสิ่งสำคัญคือเราต้องสามารถเข้าถึงที่เกิดเหตุนะครับหรือที่ที่สินค้ามีปัญหาในเวลาที่เหมาะสม มันเริ่มต้นมาจากการที่เราตั้งทีมงานขึ้นมาเพื่อ บริการหรือเพื่อ service สินค้าที่เราขายนะครับ แต่หลังจากทำไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเราเริ่มเข้าใจว่าในความเป็นจริงแล้ว มีผู้ผลิตรายอื่นที่ทำสินค้าแต่ไม่ได้มีบริการ เราก็เลยให้บริการสินค้าของผู้อื่นด้วย นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มทำในการบริการสินค้าอย่างอื่นที่ไม่ใช่สินค้าที่เราผลิตเอง หรือแม้กระทั่งที่ไม่ได้อยู่ในระบบความเย็นธุรกิจบริการเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมานานมากนะครับ ไม่ว่าจะผลิตสินค้าอะไรหรือว่าขายสินค้าอะไร การให้บริการเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าผมเชื่อว่า ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าเนี่ยไม่เพียงแต่เรื่องของคุณภาพไม่เพียงแต่เรื่องของราคานะครับแต่มันมีเรื่องของการบริการไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายหลังการขายการบริการที่รวดเร็วจึงมีความสำคัญ แล้วการที่จะให้บริการที่รวดเร็วได้เนี่ยเราต้องสามารถควบคุม ทีมงาน ในการให้บริการได้ด้วยตัวเอง The Cool Service จึงเกิดขึ้นมาในคอนเซปต์ที่ว่า เราให้บริการโดยคนของเราเองที่เราสามารถให้คุณให้โทษเขาได้ วางกฎระเบียบที่ชัดเจนที่เขาจะต้องเข้าถึงที่เกิดเหตุภายในเวลาที่ตกลงกันสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยมันมีความจำเป็นสำคัญที่ เราต้องให้การบริการที่รวดเร็ว
เราเริ่มตั้งแต่บริษัทที่เรายังไม่มีโรงงานของเราเอง เป็นบริษัทเล็ก ๆ ที่ยังเช่า แล้วเราค่อยๆ สร้างโรงงานของเราเองจนกระทั่งเราพอเรามีโรงงานปุ๊บพอที่เป็นตึกแขวนนิดหน่อยเราก็จะสร้างเป็นตึกสำนักงานของเราเอง เริ่มตั้งแต่นั้นมาค่ะ จุดเล็กๆ
ธุรกิจบริการเนี่ยต้องใช้คนค่อนข้างเยอะ จริงๆเราก็พยายามหาอุปกรณ์หาเทคโนโลยีนะครับที่ใช้คนน้อยๆใช้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น GPS ไม่ว่าจะเป็น ระบบ tracking นะครับสมาร์ทโฟนบาร์โค้ดนะครับทุกอย่างเพื่อที่จะสามารถติดตามแล้วก็ตรวจสอบการทำงานแต่ท้ายที่สุดแล้วอยู่ที่ตัวคนเพราะว่า ทีมงาน service เนี่ย ก็เหมือนเซลล์นะครับเพราะว่าเขาอยู่ต่อหน้าลูกค้าไม่ว่าทางองค์กรทางบริษัทจะตกลงยังไงกับลูกค้าแต่ถึงเวลาน้อง service เข้าไปอยู่หน้างานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเขากับลูกค้าเขาต้องสามารถที่จะสื่อสารผลตามมาก็คือว่าลูกค้าเกิด ความ เข้าใจในตัวสินค้าหรือเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับตัวสินค้านั้นๆมันอยู่ที่มุมมองของลูกค้า ช่วงที่คุยกันกับทางเซลล์หรือว่า service team ของเราเรา มีการทำโรงเรียนนะครับชื่อ The Cool Academy เราตั้งขึ้นมาเพื่อ train คนของเรา เนื่องจากทุกวันนี้ช่างเทคนิคเนี่ยหายากอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าการสร้างเครือข่ายครับการสร้างเครือข่ายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการบริหารธุรกิจเพราะว่าการจะเข้าถึงที่เกิดเหตุหรือที่ที่มีปัญหาของอุปกรณ์เนี่ยภายใน4ชั่วโมง หรือภายใน2ชั่วโมงทั่วประเทศได้เนี่ย คงไม่สามารถส่งคนจากกรุงเทพหรือจากจังหวัดไหนไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีทีมงานเนี่ยอยู่ประจำตามจุดต่างๆซึ่งการมีคนจำนวนขนาดนั้นเนี่ยเราต้องมี hubs นะครับก็คือจุดบริการให้เขาประจำซึ่งหลายที่เราก็จะใช้เป็นบ้านพักด้วยเก็บสต็อกอะไหล่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องรักษาคนดีเราก็จะมีโครงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนักงานดีเด่นเรามีโครงการ ขับ5ปีได้รถ1คัน นะครับเรามีโครงการ ขี่3ปี ให้มอเตอร์ไซค์1คัน เหตุผลมันมีสำคัญตรงนี้ครับว่า เวลาคนได้อะไรฟรีๆเนี่ย มักจะไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยรักษามันรถมอเตอร์ไซค์อยู่ได้ไม่ถึงปีฮะต้องคือไม่ต้องขายซากด้วยนะฮะคือแทบโยนทิ้งเลย เราหลังจากเราทำโปรแกรมที่ว่าโอเคน้องๆคนไหนอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ ถ้าขับ3ปีมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นของเธอ นะครับแล้วก็คุณยังสามารถเอากลับมาให้บริษัทเช่าเพื่อใช้ต่อปีที่4ปีที่5ซึ่งเราก็จะพบว่ามอเตอร์ไซค์เหล่านี้ อายุการใช้งานนานขึ้น นะครับรถกระบะก็เช่นกันครับคอนเซปต์เดียวกันเพียงแต่ว่าเป็นระยะเวลา 5 ปี สิ่งที่เรามองเนี่ยคือการสร้างคน การเตรียมคน การรักษาคนดีของเรา นั่นเป็นจุดสำคัญ สิ่งสำคัญหลักๆ อันนึงคือเราต้องสามารถรักษาฐานลูกค้า เพราะฉะนั้นการทำเครือข่ายเนี่ยไม่เพียงแต่ในประเทศไทย นะครับเรามีเครือข่ายการให้บริการอยู่ที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย อยู่ที่เวียดนาม อยู่ที่ฟิลิปปินส์ แล้วก็เร็วๆนี้เราก็เปิดที่พม่าเขมรลาวนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าการให้บริการที่เป็นมาตรฐานเดียวนะครับ ถ้าเราสามารถทำเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วถ่ายทอดความเป็นคนไทยเนี่ยออกไปในประเทศต่างๆ โดยที่เราเริ่มต้นจากประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกันก่อน เพราะผมเชื่อว่าถึงแม้จะมีความต่าง เราก็ยังมีความเหมือนอยู่พอสมควร
ก็เราอยู่กันแบบ เหมือนไงดีอะพี่กับน้องพ่อกับลูกปกครองด้วยความเข้าใจและดูแลซึ่งกันและกันดูแลจิตใจซึ่งกันและกันตลอดมา
ผ่านมาประมาณ 10 กว่าปีละ ก็มีสำนักงานใหม่อยู่ที่ The Cool Group ที่นี่ ก็จากทำงานที่นี่มา ก็เห็นการเจริญเติบโตมาเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าเริ่มต้นจากการทำงานที่บ้านนาย จนมาถึงตอนนี้เป็นสำนักงานที่ก็ดูแล้วมันก็ใหญ่โตที่มองเห็นถึงอนาคตว่ามันจะมั่นคง
เราทำอะไรง่ายๆมานาน เราก็ลืมตัวไปว่าจริงๆเรามีตัวตนของเราอยู่เหมือนกัน แต่เราไม่เคยสร้างเลย เราไม่เคยสร้างความเป็นตัวตนของเรา คือไม่เคยมีแบรนด์ของตัวเอง The Cool เนี่ย ชื่อนี้เกิดเมื่อประมาณ 6 ปีกว่า 7 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ แต่คำว่า Service เนี่ยเราทำมานานจริง แล้วไอ้วันที่ไม่มีสินค้าเนี่ยก็ธุรกิจ Service นี่แหละครับ ที่เลี้ยงตัวเรา แล้วเราเลยเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ย ไอ้จริงๆเนี่ย service มันเป็นตัวที่ เป็นของเรานะ เราไม่ได้ผลิตให้แบรนด์ไหน ไม่มีสินค้าไหนที่เราต้องง้อ เราให้บริการซึ่งเป็นความถนัดของคนไทย จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงไปเปิด ในหลายๆประเทศ เพราะเราเชื่อว่า ธุรกิจ service เนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวน มันเป็นเรื่องของสเกล โอกาสที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเพราะเราเจอวิกฤตนะฮะ ดังนั้นเราจึงต้องค้นพบให้ได้นะครับว่า องค์กรของเราเนี่ยมีความถนัดอะไร เรามีความเป็นตัวของเราเองตรงไหน เราก็ค้นพบว่าเราคือนักให้บริการ เราให้บริการได้ทุกอย่าง แล้วเราเป็นคนที่สู้ไม่ถอยเราไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร นะครับเราซ่อมไม่ได้ท่อระบายน้ำวันนี้ แต่ถ้าพี่ให้เวลาผมเดี๋ยว2 วันผมก็จะซ่อมได้3 วันผมจะเริ่มทำเป็นละระบายให้มันทะลุออกไปได้ให้น้ำมันระบายได้ดีเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคือเราเรียนรู้เราเริ่มสะสมองค์ความรู้เราทำคู่มือเข้าไปถึงหน้าร้านทำยังไงสวัสดียกมือไหว้กล่าวคำแนะนำตัวทักทายเสร็จเรียบร้อยพกบัตร ให้สวยงามแต่ละที่แต่ละวัฒนธรรมเนี่ยมีความแตกต่างเพราะฉะนั้นการจะให้คนทำงานเนี่ยโอ้โหมันมีหลากหลายมาก นั้น การที่เราเห็นโอกาสเนี่ย มันก็มีอุปสรรคมากมาย นะครับในประเทศเราเองเรายังทำให้ดีอย่างที่ใจเราอยากได้ไม่ได้เลย นะครับเราไปต่างประเทศเนี่ยมันมีอุปสรรคทั้งภาษา มีทั้งเรื่องของวัฒนธรรม ความคิด นะครับแล้วก็วิธีการที่อยู่ในกลุ่ม ในเครือ The Cool Group เนี่ย มีทั้งยากและง่ายนะครับในตัวมันเอง เนื่องจาก The Cool Group เป็นผู้ผลิตด้วยนะครับเรามีบริษัทที่ทำการผลิตเรามีบริษัทที่ทำการด้านการขาย ด้านการตลาดง่ายก็คือว่าลูกค้าที่เราผลิตและขายให้เนี่ยก็ Cool Service ก็ รับงานแน่นอนซึ่งเราก็ทำทั้งกลุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อนะครับวงการอาหารแช่แข็งไอศครีมนะครับระบบขนส่งความง่ายของมันคือเนื่องจากมีฐานลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้วเราเป็น preferred global vendor นะครับขององค์กรหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายไอศครีมระดับโลกอย่าง Walls อย่าง Nestle เนี่ยทุกประเทศที่มี2ยี่ห้อนี้อยู่เนี่ย เราสามารถ ขายได้ นั่นแปลว่าเราก็สามารถให้บริการได้ด้วยเราเป็นรายแรกนะครับในโลกที่เราให้รับประกันว่าเราจะถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะตู้หรือว่าสินค้ามีปัญหาเนี่ยภายใน4ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยเราได้แค่จังหวัดใหญ่ๆ นะครับในจังหวัดเล็กหน่อยหรือในอำเภอที่ออกไปไกลๆนิดนึงเนี่ย เราขอเป็น1วันได้ไหมมันเป็นเรื่องของการเจรจาครับเราต้องคุยกับลูกค้า สำหรับลูกค้าแค่คุณทำได้ใน24ชั่วโมงนี่เขาก็ดีใจมากแล้วเพราะในอดีตเนี่ยเขาเจอ2อาทิตย์แต่เนื่องจากมาตรฐานที่เคยตั้งไว้4ชั่วโมงเนี่ยนะครับไปเจอตำบลแปลกๆอำเภอแปลกๆเนี่ยขึ้นมาก็เหนื่อยเหมือนกันครับเพราะว่าการมีจำนวนคนให้เพียงพอเนี่ยต้องมีงานให้เพียงพอด้วย เพราะฉะนั้น การรับพนักงานเข้ามาเนี่ยเราต้องดูเรื่องของภูมิศาสตร์ด้วยว่าตำแหน่งไหนเป็นจุดที่เรามีจำนวนลูกค้ามากพอไหมถ้ามากพอเราก็ควรจะมีทีมช่างเนี่ยที่ประจำอยู่เพราะว่ามันมีทั้งค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านเช่ารถนะครับเรื่องคนนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องมีเราก็รวมทั้งอะไรซึ่ง ต้องไปวางไว้ที่จุดเหล่านั้นไม่งั้นเขาจะไม่สามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีการเอาอะไหล่ไปวางตามจุดต่างๆทั่วประเทศเนี่ยจำนวนมากๆอาจจะมองว่าที่ละประมาณ 3-4 หมื่น 50,000 นะครับแต่รวมสัก 200-300 จุดเนี่ยมันรวมๆกันมันหลายล้านนะฮะเยอะมากการบริการรวดเร็วมันต้องมากับ ความ ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่ลูกค้าเราได้รับในขณะเดียวกัน หลังจากที่เราเริ่มไปทำตลาดในกลุ่มที่มันไม่ใช่ลูกค้าของเรา นะครับสินค้าที่ไม่ใช่เราเป็นผู้ผลิต นะครับอย่างกรณีที่เราเข้าไปร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างอย่าง Tesco Express นะครับเราเข้าไปนี่เราทำหมดทุกอย่าง เราไม่ได้ทำเฉพาะแค่เครื่องทำความเย็น นะครับเครื่องร้อนเราก็ทำพอเรามาทำธุรกิจให้บริการเนี่ยเราเริ่มจะต้องให้บริการนอกเหนือจากสิ่งที่เราถนัด นะครับหลังๆก็เริ่มคาดหวังมากขึ้นให้เราไปซ่อมท่อระบายน้ำ ให้เราไปดูเรื่องระบบระบายลมต่างๆคือมันต้องเรียนรู้อยู่ทุกวันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีทางการทำตลาดตรงนี้เนี่ยมันตรงที่ว่าเราสามารถให้บริการครบวงจรแปลว่าเราเข้าไปถึงเราทำได้หมด แล้วการมีการ บำรุงรักษาล่วงหน้า นะครับคือเราไม่รอให้สินค้าเสียก่อนนี่เป็นจุดสำคัญมากเพราะว่านอกจากจะ สินค้าในตู้นั้นเสียหาย มันยังมีเรื่องของภาพลักษณ์นะครับโอกาสทางการขายมันมีความเสียหายอย่างอื่นตามมาเยอะแยะเพราะฉะนั้นเราจึงทำ preventive maintenance หรือเราเรียก PM นะครับก็คือการบำรุงรักษาล่วงหน้าเหมือนคล้ายๆกับเราส่งคนไปล้างแอร์ ทุกๆ2เดือน3เดือนนะครับเราจะมีล้างเล็กเสร็จเรามีล้างใหญ่ อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นก็เหมือนกัน เรามีการส่งคนไปตรวจสอบเพื่อที่จะเข้าใจว่าเอ๊ะวันนี้มันถึงเวลาจะต้องมีการบำรุงรักษาอะไรไหม เราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรบ้างหรือเปล่าเพื่อป้องกันไม่ให้มันเสียหาย ก็การตลาดจะเป็นอย่างนี้ครับ Nestle เนี่ยทำก็ถือว่าเป็น บริษัทกาแฟนะฮะเอาพูดถึง Nestle กาแฟจริงๆ Nestle มีธุรกิจหลายอย่างเอาเรื่องของกาแฟก่อน กาแฟเนี่ยเขาก็เป็นหมายเลขหนึ่งของโลกนะครับก็มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกเราให้บริการ คลังสินค้า นะครับเราบริหารจัดการให้หมดเลยเรานำเข้า ตู้ทำกาแฟ เครื่องทำกาแฟ อุปกรณ์กาแฟทั้งหลายเดิมทีแล้วลูกค้าจะต้องเป็นคนนำเข้าเอง นะครับแต่วันนี้เราบอกลูกค้าว่า พี่อยู่เฉยๆ นะครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เหล่านี้ ผมบริหารจัดการให้หมดเริ่มตั้งแต่ คุยกับซัพพลายเออร์ของเขาเชิญผู้จัดการร้านและพนักงานที่อยู่หน้าร้านขายกาแฟเนี่ยนะครับมาสอนวิธีการใช้เราก็มีการ test ด้วยนะครับเราต้องมีการชิมนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบเรื่องของแบคทีเรียเรื่องของเชื้อโรคต่างๆและหลังจากนั้นเนี่ยยังมีการจัดเก็บแปลว่า ในกรณีที่ไปวางที่สุขุมวิท39ยอดขายน้อยไม่ดีไม่คุ้มค่าเพราะตู้หนึ่งมันเป็นแสนนะฮะ เรียกกลับ เราก็ส่งคนไปรับ นะครับทำเอกสารคืนตู้เสร็จเรียบร้อยเสร็จเราก็ยกกลับมาล้างทำความสะอาดกำจัดกลิ่นนะครับอบโอโซนเสร็จก็ wrap ด้วยพลาสติกเก็บเข้า warehouse ให้เรียบร้อยทำ asset code ว่ามันสามารถมันกลับมาเรียบร้อยแล้วนะก็พร้อมที่จะใช้งานในครั้งต่อไป นะครับเราทำ data management นะครับเราให้บริการเรื่องของข้อมูลนะครับเพราะตอนที่เราไปติดตั้งเนี่ยเรายัง keep track ด้วยคือเราเก็บข้อมูลสถานที่ ด้วย GPS นะครับเราก็จะกดปุ่มว่าไอ้เครื่อง serial number นี้อยู่ที่สุขุมวิท39 นะ แปลว่าลูกค้าเนี่ยสามารถ คำนวณการตลาดได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความถี่ของประชากร เช่น สุขุมวิทอาจจะมีประชากรอยู่ประมาณสัก1,500,000 คน มีตู้อยู่ทั้งหมด 150 ตู้ แต่บางนาอาจจะมีอยู่เบาบางหน่อยนะครับ อาจจะประมาณสัก 500,000 คน แต่มี 300 ตู้ เพราะฉะนั้นผู้บริหารสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาได้ว่า เอ๊ะ เซลล์ของฉันนี่มันวางตู้มันวางผิดปกติหรือเปล่า นั้นลูกค้าสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ มาเป็นประโยชน์ในการที่จะ วางตำแหน่งของสินค้า รวมทั้งยังมีข้อมูลการซ่อม ไม่ว่าอุปกรณ์เหล่านี้จะมีอะไรเสียเนี่ยจะถูกเก็บเป็นสถิติไว้หมด ทำให้เราสามารถที่จะ เข้าใจในตัวสินค้า แล้วก็นำไปพัฒนาได้สำคัญเลยจริงๆ ก็คือเราต้องการยกระดับ องค์กรของเรา นะครับ เดิมทีเราก็เป็นบริษัทเล็กๆนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังมองว่าเราก็เป็นบริษัทเล็ก ๆ อยู่ เพียงแต่ว่าถ้ารวมๆกันหลาย ๆ บริษัทในกลุ่มเนี่ย ก็ใหญ่อยู่นิดนึง แล้วการที่เข้าไปประกวดหรือเข้าไปร่วมโครงการเนี่ย ทำให้เราต้องมีการเตรียมตัว นะครับ สสว ก็จะส่งทีมมาวิเคราะห์มาตรวจสอบมาอบรมมานู่นมานี่มาทุกอย่าง ยิ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นกึ่งภาครัฐด้วยเนี่ยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมันเหมือนทำการบ้านส่งอาจารย์นะฮะมันมีเรื่องของหน้าตา มันมีเรื่องของ เสียฟอร์มด้วยนะฮะถ้าเกิดไม่ทำทำให้เราปรับปรุงพัฒนายกระดับตัวเราเอง โดยที่เหมือนกับมีครูใหญ่อะฮะคอยคุมอยู่ แล้วก็มีรางวัลเป็นสิ่งที่ ตอบแทนนะครับเมื่อเราเข้าถึงจุดนั้นได้ มันก็พัฒนาระดับองค์กรของเราเอง นะครับให้มีการจัดการที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับมีการวางแผน มีการทำงานที่ มีขั้นตอนนะครับมีการทำ work instruction มีนู่นมีนี่นะครับซึ่งท้ายสุดแล้วมันก็ตอบแทนกับทางลูกค้าด้วย ที่ลูกค้าก็เกิดความไว้วางใจมากขึ้นนะครับการได้รับรางวัลก็เหมือนกับเป็นเครื่องรับประกันอย่างหนึ่งนะครับเป็นตรายางรับประกันว่าโอเค บริษัทนี้ได้ผ่านการรับรองโดยหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานหนึ่งนะ หรือทางสสวนะซึ่งการได้รับรางวัลเนี่ยเราก็ใช้อยู่ในการตลาดของเรานะครับอยู่ใน presentation ของบริษัท ธุรกิจบริการของคนไทยโดยปกติก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วโอ้บริษัทนี้ได้รับการรับรองจากสสวด้วยนะครับก็ยิ่งเป็นแรงเสริมนะครับทำให้เกิดความไว้วางใจ เกิดความเชื่อใจมากขึ้น ให้กับลูกค้าของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยภาพลักษณ์ที่ได้ทำงานระดับชาติระดับประเทศกับทางสสวให้โอกาส นะครับธุรกิจเล็กๆ คนไทยเนี่ยบอกว่าติดตราคนไทยออกไปนอกประเทศนะครับมันก็เป็นเรื่องของ ความภาคภูมิใจทีนี้เป็นเรื่องสำคัญมากธุรกิจบริการเนี่ยเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว เราทำแทบไม่ทันอยู่แล้ว นะครับแต่พอมีตราที่รับประกันโดยสสวนะครับมันเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจ น้องๆทีมงานที่ทำงานเนี่ยก็เกิดความภูมิใจว่าเราได้ทำงานอยู่ในองค์กรที่ได้รับมาตรฐานนะที่ได้รับการรับรองระดับชาติอย่างนี้ครับ การยกระดับตัวเองเนี่ยมีหลายอย่าง นะครับข้อแรกเลยที่ผมแนะนำก็คือว่า พยายามปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะครับ ไม่หยุดการเรียนรู้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ง่ายแล้วได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยก็เข้าโครงการครับนะนำเสนอตัวเข้ามาจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ย การที่เขาเข้ามาตรวจสอบเนี่ยเขาได้ชี้ประเด็นละว่าคุณพลาดเรื่องอะไรคุณยังมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง2ก็คือพยายามหาจุดเด่น จุดด้อยของตัวเอง สิ่งสำคัญมากคือทำธุรกิจเนี่ยต้องมอง แล้วก็เข้าใจอย่างชัดเจนว่าเราคือใคร นะครับเรามีความถนัดตรงไหน นะครับเพราะว่าหากคุณยังไม่รู้ตัวเองเนี่ยแล้วใครจะรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราค้นพบเนี่ยเราก็วิเคราะห์นะครับแล้วก็ทำการปรับปรุงขยับขยายสิ่งที่เรามีให้มันเหมาะสมกับตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศข้อที่3นะครับคือต้องยอมรับแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองขององค์กรเราด้วยนิสัยส่วนตัวนะครับของคนไทยก็จะเป็นคนขี้เกรงใจแต่ในเรื่องที่เราถูกต้องนะครับเรื่องที่เราดีเรื่องที่เราเด่นเนี่ยเราต้องกล้าที่จะแสดงออกมา เวลาเข้าประชุมเนี่ยเวลามีฝรั่งอยู่เยอะๆเนี่ย เราก็จะพยักหน้าเอออตลอดเวลานะพอออกข้างนอกพูดเอาพูดเอาคือไม่เห็นด้วยเรื่องนั้นไม่เห็นด้วยเรื่องนี้แต่อยู่ในห้องเนี่ยไม่พูดนะฮะส่วนฝรั่งเนี่ยพูดเอาพูดเอาทั้งนั้นจริงๆเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแต่กลับได้รับการยอมรับเพราะเขาแสดงออกต่อมาคือเรื่องนี้สำคัญจริงๆสำคัญมากๆเลยคือสร้างแบรนด์คือสร้างตราสินค้าของเราเอง ตัวนี้SME บ้านเราเนี่ยมองข้ามไปเยอะมาก นะครับคือถ้าไม่เจ็บตัวเนี่ยบางครั้ง ไม่ค่อยคิดนะฮะเพราะฉะนั้นการสร้างตราสินค้าเนี่ยไม่ง่ายครับ แต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ แล้วถ้าไม่เริ่มวันนี้ วันหนึ่งก็ต้องทำ หรือไม่อย่างนั้น เราก็ไม่มีวันขยับขยายตัวเองก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตราสินค้าโน้ตฮาวที่เราต้องเก็บเป็นองค์ความรู้เนี่ย แล้วก็ขยับขยายกันสร้างเป็นเครือข่ายนั้นการเก็บข้อมูล documentation ทุกอย่างเนี่ยจึงเป็นความสำคัญ เพราะองค์ความรู้มันไม่ไปกับเราด้วยวันหนึ่งเราก็แก่ครับวันหนึ่งเราก็ต้องไป แต่องค์ความรู้มันอยู่ข้อที่5นะครับคือกำหนดวิสัยทัศน์ นะครับ พันธกิจคุณต้องมีความชัดเจนเพราะ การที่คุณมีความชัดเจนในสมองตัวเองเนี่ยมันไม่เพียงพอฮะ เพราะลูกน้องไม่ได้เข้าใจด้วย พอคุณมีคน100คน50คนแรกๆมี 20-30 คนเนี่ย มันก็คุยกันทานข้าวกันทุกวันนะครับ พอสัก100กว่าคน200คนมันเริ่มยุ่งละ ข้อต่อมาคือการสร้างคน ต้องไม่หยุดสร้างคน ต้องรักษาคนดี สร้างคนเนี่ยสร้างทุกวันฮะ บางครั้งอายุเกือบจะ50แล้วเนี่ยเรายังมอง ทำไมต้องทำเรื่องเก่าๆซ้ำแล้วซ้ำอีกคือสอนเรื่องบางเรื่องเนี่ย เพิ่งสอนไปเมื่อวานเนี้ยวันนี้สอนอีกแล้ว บางครั้งก็เป็นคนเก่า บางครั้งก็เป็นคนใหม่ คนเก่าพอสอนเป็นสักพักหนึ่งสมมติออกไป คนใหม่มาคุณต้องไม่เบื่อคุณต้องไม่เบื่อที่จะสอนต่อ แล้วคุณต้องไม่เบื่อที่จะให้โอกาสเขาผลักดันเขาให้เขาได้เติบโตแล้วมันเริ่มจากผู้นำครับที่รู้ว่า สิ่งที่ทำให้ทีมงานเขามีความสุขคืออะไร นะครับเพราะเมื่อเขามีความสุขแล้วเนี่ย ความรู้สึกดีๆมันจะถูกถ่ายทอดไปที่ลูกค้าด้วย ต่อมาเรื่องของการสร้างเครือข่ายวันนี้เราอาจจะไม่โตมากก็อยู่ในเขตจังหวัดของเราก่อนสิไปตามต่างอำเภอบ้างได้ไหมสักพักหนึ่งเราจะไปข้ามจังหวัดนะครับเอาไปมาก็ดูทั้งประเทศ เสร็จเมื่อดูในประเทศแล้ว มันดีคืนดีก็ต้องดูเพื่อนบ้างนะครับเพราะว่า สิ่งสำคัญนะครับ AEC จะเปิดเป็นทางการเนี่ยปลายปีนี้วันที่1มกราคมเนี่ยนะครับ สำคัญตรงที่ว่า คุณไม่เตรียมตัวอะไร คุณไม่ไปก่อน วันดีคืนดีเขาก็มานะครับ ธุรกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องของจังหวะเวลา ไม่ทำเขาเขาก็ทำเรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เตรียมตัวให้ดี อย่าคิดว่าเขาเข้ามาไม่ได้เพราะขนาดคุณยังไปได้แต่ถามว่า <laughs> ล้มลุกคลุกคลานไหมคือตลบฝุ่นตลบเลยฮะ นั้นความกล้าที่จะออกไปสร้างเครือข่ายนะครับการหาช่องการทางตลาดนี่อีกข้อหนึ่ง ช่องทางการตลาดเนี่ยต้องอย่ามองแค่สิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้น การขยายช่องทางการตลาดเนี่ย อย่าจำกัดเฉพาะสิ่งที่เราทำเราพัฒนาอุปกรณ์ใหม่ๆตลอดเวลาเราทำตู้ที่สามารถแช่ได้ทั้งร้อน ทั้งเย็นเราทำตู้ที่สามารถแช่ได้แช่เย็นแล้วก็แช่แข็ง นะครับเราทำอุปกรณ์ที่สามารถขนส่งอาหารแช่เย็นอาหารแช่แข็ง โดยไม่ต้องใช้รถห้องเย็น นะครับคล้ายๆกับรถ มอเตอร์ไซค์ขายไอศครีมนะครับที่เขาขายไอศครีมอยู่ตามท้องถนนเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์ที่เราทำให้เนี่ยเราพัฒนาไอ้น้ำยาตัวเนี้ยที่มันใช้แทนน้ำแข็งแห้งเนี่ยอยู่ได้จนถึง24ชั่วโมง วันนี้ไอ้ตัวนั้นเราก็เอามาใช้ ในการขนส่งสินค้า ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแมคโครเทสโก้บิ๊กซีท็อปส์ วิลล่าก็จะเอาอุปกรณ์พวกนี้ฮะไปขนส่งนะครับก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมส่วนข้อสุดท้าย ต้องไม่ยอมแพ้ครับ ผมเชื่อว่าธุรกิจ SME หรือธุรกิจใหญ่ๆอะไรก็ตามเนี่ยพอดีของผมเนี่ยผ่านมาหลายวิกฤตนะครับ เราจะเรียนรู้กับมันทุกครั้ง ตราบใดที่เราล้มแล้วเราลุกนะครับ เราก็ยังไม่ใช่ผู้แพ้ เพราะธุรกิจอะครับมันมีเรื่องของความไว้วางใจถ้าคุณ เปิด 2 ปีปิด อีก 3 ปีต่อมาเปิดใหม่ มันเป็นเรื่องของเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะปิดอีก นะครับแต่ถ้าคุณเผชิญกับวิกฤตเหล่านั้น นะครับใจแข็งๆนะครับ มันจะเจ็บตัวบ้างมันจะเหนื่อยบ้าง นะฮะลูกน้องลูกค้าซัพพลายเออร์ที่เป็นคนที่เราต้องดีลด้วยตลอดเวลาเราต้องบริหารจัดการกับเขาเนี่ย ถ้าเขาอยู่ข้างเราเมื่อไหร่ ไม่มีธุรกิจไหนที่จะแพ้ครับ นะครับเราต่อสู้ตลอดเวลา แล้วคน3กลุ่มนี้ นะครับคอยสนับสนุนเรา คนของเราเองลูกค้าเราซัพพลายเออร์เรานะครับท้ายสุดก็ดูแลบริหารจัดการครอบครัวให้ดีนะครับมีครอบครัวที่ดี มีภรรยามีคู่ชีวิตนะครับที่คอยสนับสนุนคอยให้การ ช่วยเหลือในยามที่เราต้องการ โอกาสที่จะไม่แพ้ก็สูงครับ